ทำไมเขมรฮุนเซนถึงต้องการที่จะล้มรัฐบาลแพทองธารให้ได้ และจากที่เคยรักใคร่สนิทสนมกับครอบครัวชินวัตรต้องมาสะบั้นแตกหักนะคะรวมทั้งพฤติกรรมป่วนเมืองไทยรายวันถึงขั้นท้าสามเดือนข้างหน้า นายกรัฐมนตรีเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่แพทองธาร ทั้งโวอีกด้วยว่ารู้ด้วยว่าใครคือนายกคนต่อไป ทั้งนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะตอนนี้กัมพูชามีปัญหาด้านการเงินขนาดหนัก จากพิษเศรษฐกิจตกต่ำทั้งในกัมพูชาและในจีนนะคะซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่สำคัญที่สนับสนุนกัมพูชาหลายเรื่อง ที่สำคัญค่ะ อเมริกาได้อายัดเงินของทุนเทา ซึ่งคนนั้นคือหลานของฮุนเซน นั่นก็คือเอาผิดฮุยวันกรุ๊ป อายัดเงินมากกว่าแสนล้านบาทนะคะ ซึ่งทำให้มีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก มากอบกับที่รัฐบาลไทยนำโดยพรรคเพื่อไทยนะคะ ในยุคนี้ดำเนิน อ่า โครงการและดำเนินงานเด็ดขาดในเรื่องของปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาชญากรรมออนไลน์ สแกมเมอร์ ทุนเทาต่างๆ สกัดกั้นไม่ให้คนไทยไปเล่นการพนันหรือข้องเกี่ยวหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องทุนเทาที่ปอยเปตและคาสิโนอื่นชายแดน นอกจากนี้ที่สำคัญค่ะ รัฐบาลแพทองธารร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการปราบอาชญากรรมออนไลน์ แก๊งคอนะทุนเทาทุกชนิด รวมทั้งขอในเรื่องข้อมูลเพื่อที่จะแกะเส้นรอยเงิน ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยโดยประชาชนคนไทยสูญเงินมหาศาลจากทุนเทาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนเทา เขมรเทา ไทยเทานะ แล้วก็อาชญากรรมออนไลน์นะ ก่อให้เกิดความเสียหายแก่คนไทยมหาศาล นี่คือที่มาของการโกรธรัฐบาลแพทองธารและต้องการขจัดให้ได้ ในขณะที่มีพลเมืองไทยหลายกลุ่มบางกลุ่มที่เสียอำนาจเสียผลประโยชน์จากการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยนะคะ พยายามที่จะสร้างกระแสแพทองธารเอื้อเขมรฮุนเซน แพทองธารทำเพื่อเขมร ในขณะที่เธอพยายามปกป้องผลประโยชน์ของคนไทย พยายามที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ และนำพาประเทศสู่การพัฒนา แต่ไปขัดขวาง ขุมทรัพย์ที่เป็นรายได้หลักจากประเทศกัมพูชา นะคะซึ่งเป็นเรื่องทุนเทา รายได้ของเขาคือการหลอกลวงต้มตุ๋นและก็สแกมเมอร์ที่มาทำร้ายประชาชนคนไทย เรื่องนี้ถ้าหากคนไทยสมรู้ร่วมคิดหรือ ช่วยกันออกมาเดินขบวน ช่วยกันมาปั่นป่วนรัฐบาล สร้างความแตกแยกในองค์กร นับว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าใจ ช่วยกันสกัดกั้นอย่าให้บุคคลภายนอก มาลุกล้ำอธิปไตย มาก้าวก่ายการเมืองในประเทศของเราค่ะ